สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่ที่อู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิสครับ พอได้รถคันนี้มาจากสุราษฎร์ ที่แรกก็จะเอากลับบ้านครับ ทีนี้มีงานวิ่งดินอยู่ที่ระยองครับพี่เกียรติบอกว่าเอารถไปวิ่งดิน ก็เลยแวะมาหาพี่เก่งครับผมช่างเก่ง นะครับเอามาติดตั้งแอร์ <laughs> Modify Air ครับผมมา Modify Air นี่ครับ วิ่งวนกันอยู่ทั้งวันวันนี้ได้อะไรมา
แล้วอย่าให้ไปด้วย
ได้นี่ modify สายนะ ไปได้แผงแอร์มา จากเชียงกงนะครับ แผงแอร์ของโรบอคอปนะครับที่เลือกของโรบอคอปก็เพราะว่า มันมีพัดลมใบพัดลมเยอะนี่ แปดใบ เจ็ดใบใบพัดลมเจ็ดใบ ยิ่งยิ่งเยอะยิ่งระบายดีนะใบพัดลม แล้วก็ เอ่อคอมแอร์นี่ ไปได้คอมแอร์มาจากศูนย์คอมแอร์ที่อยู่ เอ่อไซน้อยนะ นี่ครับ เจ็ดศูนย์เก้าครับคอมแอร์เจ็ดศูนย์เก้า เอาให้มันเครื่องสั่นไปเลย หกลูกสูบใช่ไหมพี่เก่งหกลูกสูบเนาะ เจ็ดลูกสูบเอาเครื่องสั่นไป อ่านี่ครับ นะ เจ็ดศูนย์เก้าครับ เจ็ดลูกสูบ แล้วก็ไปดัดแปลง modify หัวมานะครับ อ่าเราจะทำเป็นแผงแอร์สไตล์รถอ้วนดัมซิ่งนะครับหัวการ์ตูนเหมือนกัน ก็คือ เนี่ยไปซื้อหัวมาแล้วก็มาเชื่อมนะครับใส่หัว จาก O-ring เป็น copper นะครับทั้งสองตัวเลย หัวตัวนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ ปกติเขาจะฮะ อ้าวพี่เก่งทำไมหัวมันขึ้นไปบนฟ้างั้นนะ เราทำถูกอยู่ใช่ไหม พี่เก่ง <laughs> เราทำถูกอยู่ใช่ไหมเนี่ย ทำไมมันขึ้นบนไปหมดเลย หัวมันขึ้นบนไปหมดเลยเราทำถูกอยู่ใช่ไหม เราไม่ได้ใส่ตัวงอ
เฮ้ยนั่นแหละขึ้นบนนั่น
เออขึ้นบนเนาะนี่ อันนี้จะอยู่ด้านบนนะ นี่อยู่ด้านล่าง หัวมันก็หันขึ้นบน
ขึ้นบนแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นโค้ง
อ่าเป็นโค้งอ่าโอเค
งอ
นี่ครับ ดัดแปลงมาแล้วนะครับใครจะทำตามก็ทำได้ตามคลิปนี้เลยใครที่มี เอ็น พี อาร์ หัวการ์ตูนนะ อ่าขอแนะนำ ถ้าใครจะเอาแผงไว้ตรงนี้นะครับแนะนำอย่าเอาเป็น อย่าเอาเป็นไดเออร์ที่ติดอยู่กับแผงนะ ตัวนี้เราเอามาเพราะว่าทีแรก นึกว่ามันจะกว้างกว่านี้แต่จริงๆแล้วมันแคบ แต่ก็อยู่ได้นะแต่มันแคบไปนิดนึง อยู่ตรงนี้เนี่ย นอนอยู่ตรงนี้เนี่ยของอ้วนดัมซิ่งก็อยู่ตรงนี้แอร์เย็นดี ยิ่งอยู่ใกล้กันมันระบบมันยิ่ง ไม่ซับซ้อนมันเย็นดี นะครับผม ตู้ คอยเย็นก็โอเคอันนี้พัดลมของเขา นี่คอยเย็นอยู่นี่ นี่ตู้คอยเย็น สภาพดีนะตู้ติดรถมาเลย นี่ภายในสะอาด พี่เก่งแสดงว่าเขาล้างมาแล้วด้วยนี่ เออเขาล้างมาแล้ว ล้างมาแล้วครับ อันนี้ชาร์จแบตเตอรี่อยู่ ถ้ามันไม่ work เราจะเปลี่ยนลูกใหม่ นะนี่ก็รื้อ รื้อออกเป่าแล้วพี่เก่งก็เดินสายไฟไว้หมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ว่าเราจะทำสำเร็จหรือเปล่า นะครับระดับช่างเก่งสปอร์ตออโต้ ถ้าไม่เย็นยันไข่ ก็
อยู่ยันค่ำ อยู่ยันเช้า
<laughs> นะครับเดี๋ยวเราจะย่างกุ้งกินเย็นนี้ โอเคครับ วันนี้เราสู้ไม่ไหวครับ เราต้องยอมแพ้ก่อนครับ เพราะว่า มันดึกปวดขา ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจะเคลียร์ นี่ แต่เราก็ติดตั้งแผงเรียบร้อย แล้วก็ ติดตั้งคอม เรียบร้อยครับ คอม เจ็ดศูนย์เก้านะคอมอ่ะ เจ็ดศูนย์เก้าแล้วก็ติดตั้งแผงตรงนี้โอ้โห เย็นแน่นอนนะตรงนี้ใครอยากทำตามก็ทำได้นะ เราทำเป็นแบบน็อตถอดได้ถอดได้ ถอดได้นะซ่อมได้เปลี่ยนใหม่ได้เนี่ยถ้าเราสร้างอย่างนี้เนาะพี่เก่งเนาะ ทีหลังมาก็ซื้อแค่แผงมา
ใช่
ก็ใส่ที่เดิมเลย คอมคึมก็อยู่อย่างนี้ ตรงนี้พี่เก่งก็จะใส่ไดเออร์ ใส่อันนี้ไม่รอผมมาทันหรือเปล่าไม่รู้นะ ตรงนี้ เราก็ สู้กันได้แค่นี้เนี่ยปวดขาปวดน่อง
มืดแล้วมันตามองไม่เห็น
เออปวดน่องไม่ไหว เราไปล่องกันนานเกิน <laughs> เราไปซื้อคอมแอร์กัน
คอมแอร์ลูกเดียว
เออคอมแอร์ลูกเดียวตั้งแต่สองสามชั่วโมงก็เลยไม่ทัน น่าจะนู่นเนี่ยช่วงประมาณสักเที่ยงเสร็จเออสายๆเสร็จก็ จะได้มาทำคลิปกันต่อว่าเย็นไม่เย็น ในระดับพี่เก่งแล้วต้องเย็นแน่นอน
ต่อสายเสร็จก็เดินรีเลย์สองตัว
พี่เล่อะไรพี่
ก็รีเลย์คอมกับพัดลม
เอาของเดิมมันไม่มีเหรอ
มันมีแค่คอมตัวเดียว
อ๋อ
มันต้องแยกพัดลมด้วยตอนเราพ่วงกันมันดึง
อ๋อ
หน้าคัดมันดึง เพราะพัดลมยังไม่หยุดหน้าคัดมันจะดูดรีเลย์เอาไว้ เราต่อพ่วงกับพัดลม
อื
มันจะแบบเซ็ตเซ็ตแบบมันจะเลียอ่า
ม อ่าอ่าอ่ามันมันออกไม่สุด
จนอ่าจนกว่าพัดลมมันจะหยุดหมุนอ่ะ
เราก็ กินกุ้งของ เอฟ ซี ที่มาจากสุราษฎร์ครับอร่อยมาก กุ้งลวกลวกกุ้ง
อร่อย กินไม่หมด
กินไม่หมดมันเออกุ้งมันอิ่มเนาะมันคอเลสเตอรอลสูงคอเลสเตอรอลสูง
เยอะ
แล้วก็สิ่งที่ได้เปลี่ยนก็พัดลมครับ กี่บาทพี่เก่งเนี่ย เท่าไหร่
บินอยู่ไหนไม่จำไม่ได้ไม่ไม่ถึงพันละ
พันกว่าบาท ฮะ
ถึงพันละ
ไม่ถึงพันนะ นี่ฮะ ไม่ถึงพันของเก่าลูกปืนแตกพี่เก่งลองทำเลยกึกกักกึกกัก
ไหนวะ
เออ
ใช้ได้ใช้ไปก่อนนิดด่วนเขาว่าไว้
ผมก็ว่าจะว่างั้นเลยพี่เก่งไปเอามาก่อน
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดบอกมันยังหมุนอยู่
เปิด
จะได้
เปิดขึ้นนี่สั่นทั้งหัว อ่ะนี่ก็เออลูกระเบิดใหญ่ นะครับนี่ท่ออะไรผมล้างไว้แล้ว ตู้เย็นตู้คอยยงคอยเย็น พอดีเลยให้ผมเอามาเปลี่ยนไหมร้านไหน
ไม่เดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาไปเปลี่ยนเองตอนเช้า เดี๋ยว
เอาเบอร์เดิมใช่ไหม
อืมเอาเบอร์เดิมมา
ถ้าเบอร์เดิมอ่ะถ้าเบอร์เดิมมันหนาแล้วมันจะใส่ได้ไหมไม่ได้
ได้
ได้ใช่ไหม
ได้แต่เวลาใส่เราต้อง
โอ้
ถ่ายเครื่องตวัดเข้าหน่อย
เออ
ใส่ได้เบอร์เดิม
เออ
ยังไงก็อยู่ประมาณนี้แหละ
แต่มันก็ลงไปลึกจริงเนาะพี่เก่งเนาะ
ได้ก็ก็มันเลยจุดที่มันเหวี่ยงแล้วไง
อืม
จากตึงเสร็จมันเลยจุดที่ตึงสุดแล้วมันจะเหวี่ยงหัวทิ่มลง
อ่าเออมันจะเบี่ยงหัวที่มันมันเลยมันเลยศูนย์อ่า
อ่าจากตึงแล้วกลายเป็นหย่อนแล้ว
มันเลยตรงที่จะตั้งสุดแล้วไอ้นี่มันก็ผ่าจนจนไม่มีจะผ่าแล้วไอ้ไอ้ตัวตั้ง
ใช่
เออพอดีเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ยนโฉม
<laughs>
อีกหนึ่งคลิปไปพี่เก่งผมไปนอนกันเด้อ
ครับ ครับ
ครับผม
ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เป้ไปส่ง
พรุ่งนี้เดี๋ยวมาทำคลิปกันต่อ วันนี้เราก็หยุดไว้เพียงแค่นี้ก่อน รถก็จอดไว้นี่แหละ เราก็จะ เอานี่ไปใส่น้ำแข็งเพิ่มอีกสักหน่อยแล้วก็ไปซักผ้า ไปหาซักผ้าหยอดเหรียญแล้วก็ ไปนอน โอเคครับพี่เก่งจะปิดประตูใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ ยังไม่ติด
เหมือนฝนจะตกเลยวะ
ได้แบบนี้แหละอากาศ
มันอบอ้าวทั้งวันเลยวันเนี้ย
คอยดูเนี่ยโดนมา
ซูซูกิคันนี้เสร็จแล้วนะพี่เก่งทำเสร็จแล้วนะ เหลือแต่ล้อแม็กขับดีมากเลยแต่ท่อแตกกับพี่เก่งพาผมไปฟาสวันนี้ท่อแตก เสียงดังขึ้นเรื่อยๆมีร้านท่อไหมแถวนี้ โอ้ร้านนั้นนะ ร้านคนนั้นนะฮะ
ไหน
แต่
ร้านของเก่า
ร้านที่เราไปเชื่อมมาแล้วนะ
ใช่
เออเนี่ยเสียงท่อแตก
อืม อืม
เดี๋ยวไปท่อ
เหลือเหลือเหลือจะหลุดออกแยกจากกันแล้ว
โอเคครับพี่เก่งครับ
ครับ
ไป ไปซักผ้าก่อนเอาน้ำแข็งก่อน ไปน้ำแข็งก่อน ร้านซักผ้าที่ใส่กับใจ
ไม่มัดจะดีแล้ว
ไหนมัดอยู่เดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งข้างหน้าน้ำแข็งมันน้อย โอ้ยกระจกมองไม่เห็น ต้องดูให้ดีนะบ้านพี่เก่งรถมาแรง ไป ทุกอย่างยี่สิบ โอเคครับเจอกันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ